สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ที่เคยทำคอมโพสิตวีเนียร์ค่ะ คอมโพสิตวีเนียร์จะเป็นการแปะฟันขาวนะคะ จะใช้ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น เคยทำเมื่อประมาณตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ทำมาอยู่ประมาณ ห้า ปี หลังจากนั้นแค่ก็ไปรื้อฟันแล้วก็มาทำใหม่นะคะ ก็อยู่ไปอีก ห้า ปี ทีนี้เนี่ยคอมโพสิตวีเนียร์ควรเหมาะกับการทำฟันขาวชั่วคราวไม่ควรเป็นถาวรนะคะ แต่แค่ก็ปล่อยให้ระยะเวลาเนี่ยยาวนานมาจนถึง สิบ ปีได้ ใช่ค่ะ สิบ ปี ก็ว่าจะไปแก้ฟันเอาฟันออกแหละ แต่ว่าก็มีน้องคนแรกจนน้องคนที่สองนะคะ ผ่านมาเป็นเวลา สิบสอง ปีค่ะ หลังๆมาก็จะเริ่มมีปัญหาของกลิ่นปากนะคะ แล้วก็มีฟันผุค่ะ กัดอาหารที่จะเป็นของแข็งไม่ได้เลยนะคะ จะทำให้ฟันแตก ฟันก็จะมีลักษณะแบบนี้เลย จากฟันสวยๆนะคะ เริ่มจะมีร่องดำๆนะคะ จะเป็นร่องดำๆแบบนี้เยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็ไปตรวจเช็คกับหมอฟันใกล้บ้านนะคะ ก็คือมีผุอยู่แค่ซี่เดียวค่ะ นอกนั้นก็คือจะเป็นร่องรอยดำจากการที่เป็นฟันเดิมอยู่แล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจรื้อฟันค่ะ รื้อออกมาเป็นแบบนี้เลยจ้า
Oh no!
ฟันที่รื้อแล้วก็แกะออกมานะคะ ที่เป็นคอมโพสิตวีเนียร์ก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ น่ากลัวไหมคะทุกคน เราก็เป็นคนดูแลช่องปากดีนะคะ แปรงฟันตลอดเวลานะ ไม่ได้เป็นคนสกปรก แต่ว่าทำคอมโพสิตวีเนียร์ควรเป็นชั่วคราวไม่ควรเป็นถาวรนะคะ ก็เลยตัดสินใจจะทำเซรามิควีเนียร์ค่ะ เริ่มต้นราคาอยู่ที่นี่เลยค่ะ เราจะต้องรื้อคอมโพสิตวีเนียร์ออกนะคะ ด้านบนอย่างเดียวนะคะ สามพัน บาท แล้วก็มีการรักษารากฟันหรือรากฟันนะคะ ช่วงเช้าหมดไปที่ เก้าพัน บาทจ้า แล้วก็คุณหมอนะคะ ให้มาพักนะคะ เพราะว่ารื้อฟันไปทั้งหมดแล้วเนาะ ก็ต้องออกมาพักก่อนสักครู่นึงนะ เพราะว่าเลือดออกเยอะมากเลยอะ รื้อฟันออกมาแล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ คือไม่สามารถพบปะพูดคุยกับใครได้เลย โชคดีที่ว่าช่วงนี้ใส่แมสเนาะ ผ่านมา สอง ชั่วโมงก็ไปทำเพิ่มค่ะ กลับไปนะคะ ใช่ค่ะ อุดฟันทั้งหมด แปด ซี่ ฟันหน้าทั้งหมด แปด ซี่เลยจ้า แล้วนอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีการพิมพ์ฟันนะคะ เพื่อที่จะได้ดูรูปฟันว่าเราควรจะใส่เซรามิกวีเนียร์แบบไหนนะคะ อีก ห้าพัน บาทค่ะ เป็นการ เอ่อ วิเคราะห์ฟันเนาะ แล้วก็ดูรากฟันต่างๆนะคะ อีก ห้าพัน บาท หลังจากนั้นคุณหมอก็ให้กลับไปพักที่บ้านก่อนนะคะ ก็คือใช้เวลาแบบนี้นะคะ อีกประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาทำเซรามิกวีเนียร์ใหม่นะคะ อาทิตย์ต่อมานะคะ กลับมาทำเซรามิกวีเนียร์นะคะ จ่ายไปครึ่งราคาก่อนนะคะ อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทนะคะ รวมถึงรักษารากฟันอีก สี่พัน บาทจ้า คุณหมอก็จะแปะฟันให้ชั่วคราวก่อนนะคะ ฟันแบบนี้นะคะ อยู่ประมาณ สอง อาทิตย์ค่ะ แล้วก็จะได้ใช้ชีวิตกับฟันแบบนี้นะคะ ประมาณ สอง อาทิตย์ ดูซิว่าชอบสีนี้ไหม แบบนี้ชอบไหมนะคะ พิมพ์รูปฟันมาแบบนี้นะคะ ว่าเราชอบหรือเปล่า อ่า ก็สวยเลยทีเดียวนะคะ ชอบมาก แตกต่างจากเมื่อสักครู่นี้มากเลยไหมทุกคน แตกต่างมากเนาะ แล้วก็กลับมาทำอีกรอบนึงค่ะ รอบนี้จะต้องจ่ายให้ครบจำนวนนะคะ อีก สามหมื่นหกพัน บาท แล้วก็มีการรักษารากฟันที่ต้องใส่เดือยฟันอีก สามพัน บาทนะคะ ก็จะได้รอยยิ้มมาแบบนี้เลยจ้า สวยไหมคะ โอเคนะ ต้องเจอคุณหมอทั้งหมดใช้ระยะเวลาทั้งหมดถึง หนึ่ง เดือนด้วยกันเลยนะคะ เจอกันทุกอาทิตย์เลยนะ หลังจากนั้นอาทิตย์ที่ ห้า ก็กลับมาเจอคุณหมออีกนะคะ เพราะว่ายังรักษารากฟันในบางส่วนที่ไม่เสร็จเนาะ อีก หกพันห้าร้อย บาทจ้า อาทิตย์ที่ หก เราก็จะมาใส่ครอบฟัน อันนี้ไม่เกี่ยวกับเซรามิควีเนียร์นะ มาใส่ครอบฟันเสร็จก็มาพิมพ์ปากเพื่อที่จะทำรีเทนเนอร์ค่ะ รีเทนเนอร์ที่จะใส่ตัวเซรามิควีเนียร์นะคะ ไม่ให้แบบเวลาที่เรานอนอยู่เนาะ ไม่ให้ฟันมันกระทบกันนะคะ อันนี้แค่ทำแต่ฟันบนนะคะ สนนราคาไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ มีใครบอกทันบ้างหรือเปล่า แล้วก็ใส่รีเทนเนอร์แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย นี่จะใส่กึ๊บกึ๊บลงไปเป็นรีเทนเนอร์แบบใสๆเนาะ แล้วก็จะบอกว่าเป็นคนที่แบบชอบทำของหาย กลัวรีเทนเนอร์จะหายมากนะคะ แต่ว่าณตอนนี้นะคะ ผ่านมาได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ รีเทนเนอร์หายจ้ะ ใช่จ้ะ รีเทนเนอร์หาย จะต้องทำใหม่อีก หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ นี่ค่ะ กว่าจะได้ฟันมาแบบนี้นะคะ อือหือ เจ็บไปตั้งเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ เอาเป็นว่ามาแชร์ประสบการณ์นะคะ ที่เคยทำคอมโพสิตวีเนียร์นะคะ แนะนำว่าเพื่อนๆควรไปทำเป็นเซรามิควีเนียร์ดีกว่านะคะ ใช่ค่ะ ซี่ละหมื่นกว่าบาทก็จริงนะคะ แต่ว่าสวยแล้วก็ปลอดภัยนะคะ เอาเป็นว่าฟันครั้งนี้แสนค่ะ แสนสาหัส